รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดลพบุรี สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางจำนวน 70 ชั่วโมงของกรมอนามัย เพื่อเสริมทักษะในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุทั้ง 4 มิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ทแดดดี อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2568 ในกิจกรรมที่ 2 การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางจำนวน 70 ชั่วโมงของกรมอนามัย โดยมีนางสาวสรุดา ชัยตันติกุลท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วย นางศศิธรศรีแก้ว รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการวิทยากรเจ้าหน้าที่ และผู้เข้าร่วมอบรมจากทั้งหมด 11 อำเภอเข้าร่วมจำนวน 125 คน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการในการอบรมได้รับความรู้ และทักษะปฏิบัติในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประกอบกับการเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ท้องถิ่นผ่านการจ้างบุคคลที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรนี้ เนื่องจากมีคุณสมบัติเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสามารถพัฒนาต่อยอดความรู้เพื่อเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นในสถานประกอบการ ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนและนักบริบาลอิสระในหมู่บ้านหรือชุมชน ขณะเดียวกันผู้สูงอายุจะได้รับการบริการด้านอนามัยขั้นพื้นฐาน การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการกายภาพบำบัด ตามประเภทและกิจกรรมบริการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดใน 4 มิติได้แก่ ร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมอีกด้วย สำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดการอบรมภาคทฤษฎีระหว่างวันที่ 15-19 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ทแดดดี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และภาคปฏิบัติระหว่างวันที่ 20-23 พฤษภาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมระยะเวลา 9 วัน ซึ่งถือว่าเป็นโครงการดีๆ ที่ทางจังหวัดลพบุรีจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมในการดูแลผู้สูงอายุในระดับกลาง เพื่อส่งเสริมให้เป็นมืออาชีพในการดูแลผู้สูงอายุ และสามารถสร้างรายได้ได้เมื่อมีการผ่านการอบรมในทุกขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว